สวัสดีครับ วันนี้นะเปิ้ลลงคลิป2คลิปเลยนะครับ เข้าไปที่ YouTube Studio นี่ มาดูคอมเมนต์กันนะครับ นะฮะ จากพินนภัสนะฮะ เพื่อนผมเอง โอเคเดี๋ยวผมหามุมให้แล้วกันนะ โอเคมาตอน นาวีนะฮะรัตนเกมอย่างเฉียบครับผม อันแน่อยู่แล้ว นะจากนะ If End Game นะเพื่อนผมเองนะ End Game เหมือนกัน ใช่ ออกมาสักพักแล้วนะกันวอลเกมนะผมบอกว่าเกมใหม่อ่ะเขาเลยเถียงนิดหน่อยอาจินตนาการของความคิด ดูเอาเพลง LOL World อะไรวะ 2018 มาใช้แต่ทำไมอะครับ ไม่รู้อะอาจจะใช้อะ แต่ใน If End Game นะฮะ แหมเอาเพลง Demon Slayer มาเลยนะ นี่เขารู้ดีเขารู้ดี พี่ลงมาตะกี้เองอะ จากพี่ผมเองนะไปเที่ยวไหนอ่ะผมตอบว่าไม่รู้ <laughs> ฮะจบคลิปแล้วครับ <laughs> ฮะคลิปมันเร็วไปไหม ดูแล้ว จบคลิปเพียงเท่านี้ ลาก่อยสวัสดีครับ